Arise. Solo Leveling, the very first game adaptation.
俺はな。
เคยไหมคะ ที่คุณเปิดเกมหนึ่งมาแล้วรู้สึกว่า อืม ก็สวยดี แต่เดี๋ยวค่อยเล่น แล้วสุดท้ายก็ลืมมันไปเลย วันนี้ฉันจะพาคุณไปดูว่า Solo Leveling Arise คือเกมที่คุณน่าจะเคยเห็นผ่านตามาแล้ว แต่ยังไม่เคยรู้ว่าโคตรดีขนาดไหน มันไม่ได้มีดีแค่ภาพ มันไม่ได้มีดีแค่ความเป็น Solo Leveling จากมังงะชื่อดัง แต่มันคือเกมที่ซ่อนเนื้อหา ซ่อนระบบที่ซับซ้อนมากกว่าที่ตาเห็น และกำลังถูกพูดถึงทั่วโลก คลิปนี้ไม่ใช่รีวิว ไม่ใช่rerun เนื้อเรื่อง แต่ฉันจะเล่าให้คุณฟังแบบเจาะลึกเลยว่า เล่นแล้วได้อะไร สนุกยังไง ซ่อนอะไรไว้ และทำไม แม้คุณจะเลิกไปแล้ว ก็อาจจะกลับมาเล่นอีกครั้ง
ถ้าคุณเอามังงะสายพระเอกเทพทรู มาผสมกับเกมแอคชั่นระดับ Triple A ที่ใส่เสียงพากย์เอฟเฟกต์คมกริบ เล่นลื่นหัวแตก แล้วมีระบบ RPG ลึกๆ แบบที่เกมกาชาทั่วไปให้ไม่ได้ นั่นแหละคือ Solo Leveling Arise ค่ะ เกม Solo Leveling Arise เป็นแนวไหนกันแน่ นี่คือ Action RPG แนว Hack and Slash แบบ Real Time พูดง่ายๆคือ คุณได้เล่นจริง กดจริง หลบจริง คอมโบจริง ไม่ใช่แค่สั่งให้ตัวละครตีเอง แล้วดูไปเรื่อยๆ คุณจะได้ควบคุมซองจินอู ตัวเอกของเรื่องที่ตอนเริ่มเกมคือฮันเตอร์กระจอกสุดท้ายของเกาหลีใต้ แต่จะพัฒนาเรื่อยๆ จนกลายเป็นพระเจ้าบนสนามรบด้วย Shadow Army ส่วนตัว เกมเปิดให้คุณควบคุมเองทุกอย่าง ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องอาศัยกิลด์ถ้าอยากเล่นกับเพื่อน ก็มีโหมด Co-op Raid PVP ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าอยากเล่นเดี่ยวแบบสายโดดเดี่ยวผู้เดือดดาลก็ไม่มีปัญหาเลย เนื้อเรื่องเป็นยังไง ถ้าไม่เคยอ่านมังงะ เอางี้เลยค่ะ ไม่ต้องอ่านมังงะก็เล่นได้ และอาจจะติดหนักกว่าคนที่อ่านมาแล้วด้วยซ้ำ ตัวเกมเริ่มต้นด้วยซีนสุดดังของมังงะ ดันเจียนคู่กรรมตอนที่พระเอกเกือบตาย แล้วตัดเข้าระบบที่เปลี่ยนชีวิตเขาแบบ ร้อยแปดสิบ องศา แทนที่จะเล่าแบบบรรยายยาวๆ เกมใช้ระบบ cinematic มาเล่า มีเสียงพากย์มีซีนขยับ มีอารมณ์เหมือนคุณกำลังเล่นอยู่ในอนิเมะ ถ้าคุณเป็นแฟน Solo Leveling เกมจะต่อเติมเรื่องราวที่คุณไม่เคยเห็นในมังงะ เช่นบทเสริมของตัวรอง ฝั่งศัตรู หรือช่วงเวลาที่เคยโดนตัดออก ถ้าคุณไม่ใช่แฟนมังงะ คุณจะเข้าใจทุกอย่างเหมือนดูซีรีส์ยาวที่สนุกตั้งแต่ตอนแรก ไม่รู้ความรู้เรื่องโลกฮันเตอร์ ไม่เป็นไร เกมปูหมด ไม่รู้ใครเป็นใคร ตัวละครแต่ละตัวเปิดตัวด้วยพลัง งานภาพและการพากย์ที่ชัดมาก นี่คือเกมที่ไม่ต้องมีพื้นฐานใด ๆ ก็อินกับเนื้อเรื่องได้แบบไม่ต้องฝืน แล้วมันต่างจากเกมอื่นยังไง หนึ่ง. Shadow Army ระบบอัญเชิญที่ไม่เหมือนใคร พระเอกสามารถอัญเชิญ Shadow ของมอนสเตอร์ที่เคยสู้มาแล้ว กลายเป็นกองทัพของเขาได้ มอนสเตอร์แต่ละตัวมีสกิลเฉพาะทาง บางตัวเป็นแพงบางตัวยิงเวท บางตัว debuff ไม่ใช่แค่ตีเฉยๆ แต่คุณต้องจัดวางทีม Shadow ให้สมดุลเพื่อรอดจาก dungeon บอส สอง. ตัวละครรองไม่ใช่แค่ของตกแต่ง มีตัวละครรองให้สะสมเยอะมาก และแต่ละตัวมีสกิลแบบเฉพาะตัวไม่ซ้ำกัน คุณสามารถนำเขาเข้าทีม ช่วยต่อ combo กับจินอูได้ คนที่คิดว่าเกมนี้เล่นแค่จินอู คิดผิดเลยค่ะ เพราะตัวรองบางตัวแรงกว่าจินอูในบางสถานการณ์ด้วยซ้ำ สาม. เกียร์ skill tree link skill ลึกจริง ไม่กัก อุปกรณ์ในเกมนี้ไม่ใช่แค่ใส่แล้วหล่อ แต่มีค่า status ที่ส่งผลจริงจังกับการต่อสู้ เช่น ลด cooldown เพิ่ม cri เจาะเกราะ skill tree ของจินอูและของตัวรองแยกกันอัพได้ หมายความว่าคุณจะสามารถออกแบบทีมได้เลยว่าอยากเล่นสายไหน Link Skill เป็นระบบที่เอาท่าของตัวละครต่างๆ มา combo เข้าด้วยกัน ทำ damage สูงขึ้นแบบวัดเป็นล้าน ถ้าจับจังหวะถูก ภาพจัดจ้าน motion ลื่นสุดขอบ นี่อาจเป็นเกมภาพสวยสุดของ Netmarble การออกแบบฉากและตัวละครคือระดับคอนโซล เล่นบนมือถือแต่ลื่นมาก เลื่อนจนตกใจ เอฟเฟกต์สกิลอลังการแต่ไม่รกตา แถมมีslow motion ตอนท่าไม้ตายให้เรากดจังหวะด้วย สรุปให้สั้นคือ ถ้าคุณไม่เคยเล่น Solo Leveling Arise เลย นี่ไม่ใช่แค่เกมแนวพระเอกเทพๆนะ แต่มันคือเกมแอคชั่นจริงจัง บวกเนื้อเรื่องจัดเต็ม บวกระบบ อาร์ พี จี ซ้อนลึก ถ้าคุณเคยเล่น Genshin Impact Tower of Fantasy หรือ Honkai Star Rail คุณจะรู้เลยว่าเกมนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ
Arise.
มันคือเกมอะไร เล่นยังไง เหมาะกับใคร แล้วต่างจากเกมอื่นตรงไหน เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย ลองนึกภาพคุณกำลังเปิดเกมหนึ่งขึ้นมา แล้วภาพแรกที่เห็นคือ พระเอกอยู่ในดันเจียนมืดๆ โดนบอสล้อมไว้ ห้า ตัว เอช พี เหลือหนึ่งหัวใจ จะวายอยู่แล้ว
จู่ๆระบบลึกลับบางอย่างก็ปรากฏขึ้น แล้วบอกว่า นายได้รับสิทธิ์ในการเป็นผู้เล่นคนเดียวของระบบนี้ นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเกม Solo Leveling Arise มันไม่ใช่แค่เกมมือถือธรรมดา แต่มันคือเกมที่คุณได้กลายเป็นพระเอกตัวจริง แบบมีดราม่า มีเนื้อเรื่อง มีความกดดัน มีความสะใจ และมี Shadow Army รออยู่ข้างหลัง แล้วมันเป็นเกมแนวไหน เล่นยังไง แนวหลักของเกมนี้คือ Action RPG แบบ Hack and Slash บวกกับ Real Time พูดง่ายๆ คือ คุณต้องควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่มีระบบกดตี auto แล้วนั่งดู ไม่มีปุ่มเดียวผ่านด่าน ไม่ตีไม้ตีหม้อและหวังดวง นี่คือเกมที่คุณต้องหลบด้วยตัวเอง สวนกลับด้วยตัวเอง ปล่อย combo ด้วยตัวเอง ถ้ากดไม่ทันก็ตาย ถ้าใช้ skill พลาด ก็บู๊ไม่ขึ้น มันคือการควบคุมเต็มมือแบบแท้จริง คุณจะได้ควบคุมซงจินอู พระเอกของเรื่อง ตอนเริ่มเกมคือฮันเตอร์กระจอก แต่พอเจอระบบ Shadow เขาก็เริ่มเก็บเลเวล อัพ skill แล้วกลายเป็นฮันเตอร์ S S S บวก ที่ไม่มีใครเทียบได้ จุดแข็งหลักเลยคือ เกมนี้ให้คุณเล่นเดี่ยวได้จริง ๆ ไม่ต้องพึ่งเพื่อน ไม่ต้องรอทีม ไม่ต้องออนไลน์พร้อมใคร จะเข้า dungeon ลุยเดี่ยว หรือเก็บ Shadow ตัวโปรดไว้จัดทีม หรือจะเข้าสาย PVP Co-op หรือ Raid ก็มีให้พร้อมหมด เหมาะมากกับคนที่ชอบเล่นคนเดียว ชอบเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ และอยากพัฒนาตัวละครแบบเฉพาะตัวเอง แล้วเนื้อเรื่องล่ะ ถ้าไม่เคยอ่าน Solo Leveling จะเล่นรู้เรื่องไหม ขอพูดตรงๆเลยว่า เกมนี้แค่คุณเปิดเสียงพากย์ก็เหมือนคุณกำลังดูอนิเมะเล่นได้ ไม่จำเป็นต้องอ่านมังงะมาก่อนเลย เนื้อเรื่องเริ่มตั้งแต่ต้นแบบตรงกับฉบับมังงะ พระเอกเข้า dungeon แบบทีม แต่เจอห้องลับที่ฆ่าคนไปครึ่ง เขาต้องเลือกระหว่างตาย หรือเซ็นสัญญากับระบบบางอย่าง แล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่ฝึกฝน พัฒนา และอัญเชิญศัตรูที่เคยสู้มาเป็นลูกน้อง จุดเด่นคือเกมมี cinematic เต็มรูปแบบ บวกพากย์เสียงเต็มทั้งภาษาเกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น มีฉากต่อสู้สุดมัน มีเสียงพากย์ใส่อารมณ์ มีแอนิเมชันขยับจริง ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งเลื่อนๆ ใครเคยดู Demon Slayer Attack on Titan หรือ Solo Leveling Series จะรู้เลยว่าอารมณ์มันประมาณนั้น แล้วอะไรที่ทำให้ Solo Leveling Arise ต่างจากเกมอื่น หนึ่ง. ระบบอัญเชิญเงา Shadow Army พระเอกสามารถดูดเงาของศัตรูที่เคยฆ่ามาเป็นลูกน้องได้ เช่น ฆ่าอัศวินในดันเจียนแล้วอัญเชิญมาใช้งาน เงาแต่ละตัวมีทักษะเฉพาะ บางตัวเป็นแท้ง บางตัว buff บางตัวยิงเวท คุณจะจัดทีม Shadow Army ได้แบบละเอียด ใส่แท็กติกไว้ไม่รู้จบ คือไม่ใช่แค่มีตัวมาก แต่ต้องคิดว่าควรใช้ตัวไหนกับบอสประเภทไหน สอง. ตัวรองมีบทจริง มีให้เปิดมากมาย แต่ละตัวมีสกิลเฉพาะ ไม่ใช่ตัวตกแต่ง ไม่ใช่ไว้สะสมเฉยๆ สามารถใส่ในทีมเพื่อ link skill ทำ combo สุดแรง เช่น ใช้จินอูตีศัตรู แล้วตัวรองซัดท่าไม้ตายต่อแบบลื่นๆ สาม. เกียร์บวก skill tree บวกระบบเสริม โหดจัด คุณสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ ใส่หินเสริม ใส่ rune แยกเซต มี skill tree แบบเลือกสายเองได้ เช่น เล่นสายหลบเก่ง ตีแรง ปล่อยเงาไว ตามสไตล์ของคุณเลย สายบ้าพลังก็เล่นได้ สายเทคนิคก็ยิ่งสนุก สี่. ภาพ เอฟเฟกต์ motion ระดับเกม เอ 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 ตัวเกมพัฒนาโดย Netmarble ที่ขึ้นชื่อเรื่องงานภาพระดับเทพ ภาพทุกซีนคมมาก เอฟเฟกต์ไฟระเบิด พลังมืด ลำแสงอลังการ ที่สำคัญคือลื่น ไม่ต้องมีมือถือเรือธงก็เล่นได้ไม่ lag ถ้าคุณเปิด หกสิบ FPS แล้วดวลบอส Shadow ระเบิดทั้งฉากจะรู้เลยว่า เออ เกมมือถือสมัยนี้มันถึงขั้นนี้แล้วจริง ๆ สรุปแบบยิงตรง Solo Leveling Arise เท่ากับเกมแอคชั่นจริงจัง เล่นเพลิน เนื้อเรื่องดี ภาพอย่างสวย และระบบลึก สำหรับคนที่ไม่ชอบรอดวง ไม่ชอบเล่น auto อยากได้เกมมือถือที่ใช้ฝีมือจริง และมีอะไรให้ทำเรื่อยๆ นี่คือเกมที่คุณน่าจะติดยาว
ระบบซ่อนและกลยุทธ์ขั้นเทพของ Solo Leveling Arise ระบบลึกที่หลายคนมองข้าม หนึ่ง. Link Skill และ Signature Move มากกว่าการรวมทีมธรรมดา หลายคนคิดว่าแค่เอาตัวละครที่ชอบมาใส่ทีม แล้วกดใช้ท่าไม้ตาย แต่ความจริงระบบนี้มีเคมีระหว่างตัวละครแต่ละตัว Link Skill คืออะไร คือการจับคู่สกิลจากตัวละคร สอง ตัวขึ้นไปที่มี synergy กัน เช่น ถ้าใช้ซองจินยู แล้วตามด้วยตัวรองที่มีสกิลเพิ่ม Critical หรือมีตัวที่เพิ่ม damage ธาตุพิเศษบางประเภท ผลลัพธ์ที่ได้คือ damage สูงกว่าการรวมพลังแบบปกติหลายเท่า Signature Move คือท่าไม้ตายเฉพาะตัวที่สามารถใช้ซ้อนทับกับ Link Skill ได้ การใช้ Signature Move ถูกจังหวะช่วยเพิ่ม damage และลด cooldown ได้ ดังนั้นการจัดลำดับใช้สกิลเป็นเรื่องสำคัญมาก สอง. การจัดตำแหน่ง Shadow มากกว่าการวางแท้งแล้วรอแท้งในเกมนี้ Shadow ลูกน้องเงาที่อัญเชิญมา มีบทบาทแตกต่างกันชัดเจน แท้งรับ damage แทนทีม D P S โจมตีหนักแบบตรงเป้า Debuff ลดความแข็งแกร่งศัตรู Heal เหลือ support ฟื้นฟูหรือเพิ่ม buff ทีม แต่ที่คนไม่ค่อยรู้คือ ตำแหน่งการวาง positioning ส่งผลต่อการโจมตีและรับ damage จริง เช่น Shadow ที่อยู่แถวหน้าจะได้รับ buff D F เพิ่ม ในขณะที่ Shadow แถวหลัง จะได้รับ buff A T K หรือเพิ่มโอกาส Critical บางบอสมีพื้นที่ปลอดภัยที่ Shadow บางตัวต้องยืนหรือเคลื่อนย้ายเพื่อหลบอาการโจมตี สาม. Resonance Tear และ Rune Slot อุปกรณ์ที่หลายคนไม่แตะแต่ทรงพลังมาก Resonance Gear คือชุดเกราะพิเศษที่สามารถสวมใส่ได้แบบเซต การใส่ Resonance Gear ให้ครบเซตจะปลดล็อก buff พิเศษที่เพิ่มค่า status พื้นฐาน หรือเพิ่มสกิล Passive Rune Slot คือช่องว่างที่สามารถฝัง rune เพิ่มค่าสถานะ เช่น เพิ่ม damage critical เพิ่มการเจาะเกราะ ลดเวลา cooldown สกิล การเลือก rune ที่เหมาะสมกับสายการเล่นของตัวละครแต่ละตัวจะทำให้เกิดความแตกต่างของประสิทธิภาพระหว่างคนเล่นเก่งกับคนเล่นทั่วไปอย่างชัดเจน สี่. สถิติซ่อนและ Passive Effect เกมนี้มีสถิติที่ไม่ได้แสดงตรงๆ เช่น Crit Defense Penetration การเจาะเกราะ Critical Status Receive การต้านสถานะผิดปกติ Passive Effect บางอย่างจะเปิดอายุเปิดใช้งานเมื่อค่าสถิติซ่อนเหล่านี้เกินระดับหนึ่ง เช่น ถ้าค่าการเจาะเกราะสูงเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ damage Critical Boss สูงขึ้นอย่างมาก ถ้าค่าการต้านสถานะเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ไม่ติด debuff บางอย่างเลย กลยุทธ์ที่คนไม่เล่น manual ไม่เคยรู้ หนึ่ง. ควบคุมจังหวะ Q T E เพิ่ม damage ได้ สอง เท่า ในช่วงท่าไม้ตายของตัวละคร จะมีระบบ Q T E ให้กดจังหวะปุ่มที่แสดงขึ้นมา ถ้ากดพลาด damage จะธรรมดา แต่ถ้ากดตรงจังหวะเป๊ะๆ damage จะเพิ่มเป็น สอง เท่า แถมสกิลบางตัวมี buff เสริมพิเศษตอน Q T E สำเร็จ คนที่ใช้ auto จะไม่มีโอกาสได้ damage เพิ่มแบบนี้เลย การฝึกกด Q T E ให้แม่นจึงสำคัญมากสำหรับคนที่อยากเล่นแบบมือโปร สอง. ระบบ buff ข้ามตัวละคร Cross Character Buff ยิ่งเล่นลึกยิ่งเข้าใจความซับซ้อน บอสระดับสูงบางตัวจะมีสถานะพิเศษที่ต้องใช้ buff บวก debuff ซ้อนทับกันหลายตัว เช่น ตัวละคร A มี buff เพิ่ม damage ธาตุไฟ ตัวละคร B มี debuff ลดการป้องกันศัตรูธาตุน้ำ หากคุณจัดทีมไม่ถูกต้องบอสจะฟื้นตัวเร็วขึ้น หรือต้านทาน buff ได้ การผสมผสาน buff และ debuff จึงต้องมีการวางแผนล่วงหน้า ไม่ใช่แค่ตีแรงอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่gameplay ส่วนใหญ่บนมือถือไม่มี ความลึกซึ้งของระบบสกิลและทีมเวิร์ก สรุปตอนนี้สำหรับคนเล่นเก่า ถ้าคุณเคยเล่นแล้วคิดว่าเกมแค่กดตีตีเก็บเลเวล ลองมองใหม่ เกมนี้มีระบบแฝงที่ลึกและกว้างกว่าที่คุณเคยคิดมาก ถ้าคุณรู้จักปรับทีม จัดสกิล เลือกเกียร์ และกด คิว ที อี แม่น คุณจะได้ประสบการณ์ที่สนุกและชนะบอสยากๆได้ง่ายขึ้นแบบรู้สึกเทพขึ้นจริงๆ และถ้าคุณเล่นแค่ auto เท่านั้น คุณจะพลาดความสนุกนี้ไปเยอะเลย
สรุปแบบเจาะลึก เกมนี้เหมาะกับใคร ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เหมาะกับใคร คนที่ชอบเนื้อเรื่องแต่ไม่อยากอ่านเยอะ เกมนี้เหมือนการอ่านมังงะหรือดูอนิเมะ แต่แบบ interactive มีเสียงพากย์ภาพ และแอนิเมชันช่วยเพิ่มอารมณ์อย่างเต็มที่ ไม่ต้องเสียเวลาอ่านตัวหนังสือยาวๆ แต่ได้อรรถรสเต็มเปี่ยม เหมาะกับคนที่อยากสัมผัสโลก Solo Leveling แบบง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง คนที่ชอบแอคชั่นจริงจัง และมีเวลาเล่นจริงจัง เกมนี้ไม่ได้ให้คุณกดผ่านๆ หรือปล่อย auto ตลอดเวลา เน้นการควบคุมตัวละครเอง กดคอมโบ จัดทีม และวางแผน เหมาะกับคนที่พร้อมลงทุนเวลา ฝึกฝนการเล่นเพื่อเก็บเลเวล และพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง หากคนอยากเกมที่มีแรงจูงใจให้พัฒนาฝีมือ นี่คือเกมนั้น สาย พี วี พี สะสม ลงดันเจียนบอส และ Guild War เกมมีระบบ พี วี พี Arena ที่ท้าทาย และไม่ได้แค่กดตัวเทพลงทีมแล้วชนะ คุณต้องวางแผนทีม ปรับแต่งเกียร์ และใช้กลยุทธ์เหมาะกับคู่แข่ง ลงดันเจียนบอสใหญ่ๆ กับเพื่อนในกิลด์เพิ่มความมันแบบทีมเวิร์ก สายสะสมตัวละคร สายลากของก็จะได้รับความสนุกและเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่เหมาะกับใคร คนที่ชอบเล่นเกมชิลๆ ไม่แตะระบบเลย เกมนี้มีระบบลึกและซับซ้อนค่อนข้างมาก หากคุณแค่ต้องการเกมมือถือที่กดผ่านๆ สบายๆ หรือชอบปล่อย auto ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจบไป เกมนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือน่าเบื่อได้ง่าย ๆ คนที่ไม่ชอบ grind การฟาร์มซ้ำๆ ช่วงกลางเกมไปจนถึงปลายเกม จะเริ่มเจอความซ้ำซากของการฟาร์มดันเจียน และวัตถุดิบ ถึงแม้ภาพจะสวย แต่ก็ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่น ถ้าคุณไม่ชอบ grind แนวนี้ เกมนี้อาจจะทำให้คุณท้อใจและเลิกเล่นได้เร็ว ไปต่อได้ไหม มีอนาคตแค่ไหน Netmarble ผู้พัฒนาเกมนี้ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ที่มีประสบการณ์สูง ดังนั้น ถ้าวางโรดแมปและอัปเดตเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง เกมนี้มีโอกาสเติบโตและอยู่กับผู้เล่นไปได้อีกนาน มีข่าวลือและข้อมูลจากฟอรัมผู้เล่นว่า Netmarble กำลังวางแผนจะเพิ่ม เนื้อหานอกจากจักรวาล Solo Leveling หรือ Spin-off Story ที่จะทำให้เกมมีเนื้อหาใหม่ๆ ให้เล่นเรื่อยๆ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องความซ้ำซากและ grind ในอนาคต การอัปเดตระบบ พี วี พี และกิจกรรมประจำวัน จะช่วยให้เกมสดใหม่ การแข่งขันที่ดุเดือด และของรางวัลที่คุ้มค่า จะช่วยรักษาฐานผู้เล่นได้ดี อย่าให้ภาพสวยหลอกตาคุณ เกมนี้ไม่ใช่แค่เกมสายฟาร์มกาชา กดตีตีรับของแบบทั่วไป แต่มันคือการเอาโลกของ Solo Leveling มาให้คุณเล่นแบบมีชีวิต มีระบบซ้อนลึก มีอะไรให้ขุดอีกเยอะมากกว่าที่คุณเคยคิด ถ้าคุณพร้อมเล่นจริงจัง และเปิดใจเรียนรู้ระบบ คุณจะพบว่าเกมนี้สนุกและท้าทายมาก แต่ถ้าแค่อยากเล่นขำๆ หรือเล่นแค่ผ่านด่านง่ายๆ อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณเท่าไหร่ สรุปส่งท้ายจากผู้เล่า ถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยลองเล่น Solo Leveling Arise คุณกำลังพลาดประสบการณ์หนึ่งของเกม อาร์ พี จี ที่ออกแบบมาสำหรับมือถือ แต่ดีกว่าเกมคอนโซลหลายๆเกมด้วยซ้ำ ถ้าคุณเลิกเล่นไปแล้ว ฉันบอกเลยค่ะว่านี่คือเวลาที่คุณควรกลับมา ส่วนถ้าคุณยังเล่นอยู่ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะไปไกลกว่าแค่ปล่อยออโต้
You are all weak. Who is your king?
You call.
Are you the king of the humans?